เอ้าน้องซัน
เอ้าพี่นัทมาทำอะไร
มา มาโชว์รูม Coway ค่ะ
โอ้โหเหมือนกันเลยเนี่ยซันได้ข่าวบอกว่าที่
เออ
Coway ตอนนี้มีเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่
จริงเหรอ
บอกเลยครับว่าสามารถทำน้ำแข็งได้เจ้าแรกในไทยเลย
โอ
เนี่ยซันก็เลย้จะมาดูตัวจริงเนี่ยที่โชว์รูมของ
อ่าอุ๊ยอยากเห็นนะอยากเห็นนะ
Coway ที่แห่งนี้นี่แหละ มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปค่ะ
ไป อุ้ยพี่นัททำอะไรอ่ะ
นี่ไงน้องซัน เครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำแข็งได้ รุ่นแรกในประเทศไทยจาก Coway ค่ะ
เจ้าไมไอซ์ใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่แล้วค่ะ
อ่าวันนี้นะครับผมซันสุริยาธาราวัยจาก Education Coway Thailand ครับ
นัทณัฐธาจาก Education Coway Thailand ค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับเครื่อง มายไอซ์ ให้มากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขนาดของเครื่อง มายไอซ์ กันก่อนค่ะ ดีไซน์รอบตัวเครื่องนะคะ ขนาดกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ยาว ห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และสูง ห้าร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตร สำหรับรุ่นนี้นะคะ มี สอง สีด้วยกันค่ะ คือสีขาวและสีเทาค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นหน้าจอการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดน้ำร้อน น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็น และน้ำแข็งค่ะ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะ รุ่นนี้ด้านขวาของตัวเครื่องค่ะ เป็นช่องใส่ไส้กรองนะคะ โดยจะมีไส้กรองทั้งหมด สาม ไส้ค่ะ ไส้แรกก็คือ Plus NeoSense จะช่วยในการกรองสิ่งสกปรกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไส้กรองที่สองค่ะ คือ อาร์ โอ Membrane จะช่วยในเรื่องของการคัดแยกน้ำดีและน้ำทิ้งค่ะ ในส่วนของน้ำดีจะส่งเข้าไปที่ไส้กรองตัวที่สาม ที่เรียกว่า Plus Innocent จะช่วยในการปรับรสชาติ ปรับสภาพน้ำเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดื่มค่ะ
เครื่อง มายไอซ์ สามารถจุน้ำได้มากถึง ห้าจุดหนึ่ง ลิตร น้ำเย็นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตร น้ำอุณหภูมิห้องอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตร รวมถึงน้ำร้อนที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร และเจ้ารุ่นนี้นะครับมีถังน้ำแข็งอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของ มายไอซ์ รุ่นนี้กันนะครับว่า มายไอซ์ เนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนหน้าจอแสดงผลนะครับ ปริมาณน้ำของรุ่น มายไอซ์ รุ่นนี้ ถัดมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของปุ่ม Setting ลูกค้าสามารถเลือกกด Setting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชัน ice First Ice Lock Hot Lock Eco Mode รวมถึงการตั้งค่า My Cup ต่างๆ ของเจ้ารุ่นนี้ได้ด้วย ฟังก์ชันการใช้งานมีโหมด น้ำเย็น อุณหภูมิห้อง น้ำร้อน น้ำแข็ง และเลือกปริมาณน้ำได้ ถัดมาเป็นปุ่มการจ่ายน้ำแข็งทางด้านซ้ายมือ ฝั่งขวาเป็นปุ่มจ่ายน้ำที่ลูกค้าได้เลือกฟังก์ชันเอาไว้
จุดเด่นของเครื่อง มายไอซ์ นะคะ แน่นอนเลยค่ะ เป็นเครื่องแรกในประเทศไทยที่สามารถทำน้ำแข็งได้ และน้ำแข็งที่ได้เป็นน้ำแข็งที่ผ่านการกรองในระบบ อาร์ โอ มั่นใจในเรื่องของความสะอาดแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีระบบฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ซึ่งในถังน้ำแข็งจะมี หนึ่ง จุดจะทำการฆ่าเชื้อ สาม ครั้งต่อวัน ครั้งละ สอง ชั่วโมง และบริเวณหัวจ่ายน้ำภายในเครื่องจะมีการฆ่าเชื้อ สี่ ครั้งต่อวัน ครั้งละ สามสิบ นาทีค่ะ บริการหลังการขายที่จะได้รับจะมีโคดี้ค่ะ พนักงานบริการของเราจะเข้าไปดูแลลูกค้าในการล้างเครื่องทุกๆ สอง เดือน และเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ สี่ เดือนตลอดอายุสัญญาค่ะ เรามาสรุปจุดเด่นนะคะ เจ้าเครื่อง มายไอซ์ กันดีกว่าค่ะสำหรับเครื่อง มายไอซ์ รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องแรกในประเทศไทยสำหรับเครื่องกรองน้ำที่สามารถผลิตน้ำแข็งได้ ซึ่งลูกค้าสามารถมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้เลยค่ะ เพราะน้ำแข็งที่ได้มาจากการกรองด้วยระบบ อาร์ โอ
สำหรับราคาของเครื่อง มายไอซ์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ระบบ Subscription รายเดือน พวกเราสองคนนะครับ ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อน และเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม